คุณผู้ชมครับ เพราะไทยลีกปัจจุบันนี้การฝึกซ้อมอย่างเดียวกับสโมสรต้นสังกัด อาจจะไม่เพียงพอสำหรับการต่อกรบนเวทีลีกสูงสุดของไทยลีกนะครับ อย่างที่แอดเคยบอกไปนะครับ เวลาที่แอดเดินทางมาฟิตเนสที่ Impact Fitness หรือ Impact Sport Club เดิมนะฮะ แอดก็จะแอบเห็นเหล่าขุนพลกิเลนผยองแต่ละคนที่มาเพิ่มเติมกันเองนะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยเห็นชาริลชัปปุยนะครับที่ให้โค้ชแจมนะครับเป็นโค้ช rehab จากรัสเซียนะฮะ มาเพิ่มเติมในส่วนที่เขาต้องการที่ Impact Fitness นี่แหละครับ และคราวนี้แอดก็ได้เจอกับนัทฤทธิพรหวานชื่น ซึ่งปกติจะมาพร้อมกับเก่งอดิศรพรหมรักนะฮะ คราวนี้พี่เก่งติดทีมชาติไทยนะครับ พี่นัทเองก็เลยมาเองกับโค้ชแจมนะครับ ก็เป็นโค้ช rehab ชาวรัสเซียมาเพิ่มเติมตรงจุดที่พี่นัทฤทธิพรต้องการที่จะให้ body ของร่างกายมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ
Last time, we need last time.
ครับพี่
ทำไมต้องมาเพิ่มอ่ะนัด
รู้สึกว่า อยากให้ตัวเองแข็งแรงกว่านี้ครับ
เออนี่ยังไม่แข็งนะ
ยังครับ
อืมต้องมาก่อนกี่โมง
ก็ มาสักก่อนสักประมาณ สองชั่วโมงอะครับ
อืม
พอได้ train ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็
ครับ ครับ
อีกชั่วโมงหนึ่งได้พัก relax ก่อนซ้อมครับ
อ่าแล้วให้แจมเขาเพิ่มอะไรให้
จะเพิ่มความ แข็งแรงแบบ แกนกลาง body อะครับ
อืม
core body อะไรเงี้ย
นะ
Slow down, but I want you to hold position and attack. Okay? Position. Slow, push, slow, push. Quick, until sticking. Let's go.
พี่นัทเองอยากได้ส่วนบนนะครับที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งขึ้นนะฮะ การเล่นเป็นศูนย์หน้านะครับบางทีต้องเบียดชนกับแนวรับเซนเตอร์ต่างชาตินะครับการเพิ่มเติมจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นนะฮะอย่างเช่นการฝึกซ้อมประจำวันถ้าเกิดฝึกซ้อมประมาณสักสี่โมงนะครับพี่นัทก็จะต้องเดินทางมาที่ Impact Fitness เนี่ยประมาณสักบ่ายหนึ่งครึ่งหรือบ่ายสองนั่นเองนะครับเพื่อให้โค้ชแจมโค้ช rehab เนี่ยใส่ train โปรแกรมเพิ่มไปให้อีกหนึ่งชั่วโมงก่อนการฝึกซ้อมนะฮะ
เมื่อกี้คือแจมเขาเพิ่มส่วนไหนให้
ส่วนขาครับ
ขานะ เมื่อกี้เขาอธิบายพี่ว่าเป็นในส่วนของหน้าท้องด้วย
ใช่ครับ
นะ จริงๆนัทก็เป็นคนรูปร่างดีแล้วนะ แต่คิดว่ายังไม่พอนะ นะไทย
ใช่ครับ เหมือนเหมือนจะดีครับ
<laughs>
แต่ความแข็งแรงยังไม่พอครับ
ครับไทยลีกมันต้องทำงานหนักอย่างนี้แหละนะ
ใช่ครับ
และนี่นะครับก็คือคอนเทนต์ดีๆที่เมืองทองทีวีของเราแอบไปเห็นมานะครับก็เป็นมุมที่แอดอาจจะไม่ค่อยได้นำเสนอสักเท่าไหร่นะฮะแต่นี่แอดไปอยู่ location จริงๆก็ใช้โทรศัพท์มือถือนี่แหละครับในการถ่ายทำสกู๊ปของพี่นัท ฤทธิพรหวานชื่นมาฝากแฟนคลับ เอส ซี จี Muangthong United นั่นเองครับ